ที่พ่อแม่พี่น้องทุกคนแหละ ต่างประเทศในประเทศเนาะและอยู่ประเทศไทยประเทศลาว
สี่ทั้งหลายทั้งไก่ทั้งไก่
โอ้ ใส่มะขามเปียกเนาะแล้วก็ มะเกล่นมะนาวพี่น้องใส่ลงไป ใส่ชูรสลงไปพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลา ยวกยวกยวก
ตามบริษัทก็ได้
ใส่หมูยอ
ก็ขวดเรื่องถึงหอม
ใส่กระพุ้น
เอาขวดโห้ยใช่น้ำ
คือว่าขนมจีนนั่นแหละเนาะ ใส่ขนมจีนลงไป
น้องน้ำเด้อ
ยวกยวกเข้ากันบัดนี้
งอก งอกบาง น้องเอ้ย แล้วแม่นบ่ ตัดสินใจ
แล้วนะพี่น้อง
นอคน
ตอนนี้
ดึกบ๊อบเข้าบาดเดียวเลย
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ และสั่นกระดิ่งนำพอให้กี้สาวลาวได้ทำคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี บ๊ายบาย